คือให้แมคโครฝังขยะ ที่ต้อยโทรมาแจ้ง
86 ค่ะ นอนช่วยตัวเองไม่ได้เลยค่ะทำให้ทุกอย่าง
คุยด้วย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับไม่
สมองไม่รับรู้แล้วค่ะ
อ๋อ
ยังไม่รับรู้ไม่อะไรก็
ปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อพี่ขวาได้
9 เดือน
19 เดือนรวมแล้ว19 เดือน
ครับ
ทีนี้ถามเลย
ต้องทำให้แกทุกอย่างค่ะ
ตอนนี้พี่เป็นไงมั่งจิตใจ
ครับ ก็นะครับจิตใจนี่ยังว้าวุ่นครับยังหันไปทางไหนก็ แบบมันฟ้างไปหมดนะครับไม่มีจุดยืนของตัวเองนะครับตอนนี้นะครับ ก็เนี่ยครับก็มีแม่ที่คอยให้กำลังใจเนาะเราแค่เห็นภาพแม่นะครับถึงจะแม่พูดไม่ได้เราก็รู้นะครับก็ดีที่ว่ายังมีท่านอยู่เนาะที่ถ้าท่านไม่อยู่ก็หมดนะครับหมดสิ้นนะครับชีวิตผมก็ พูดง่ายๆว่ามันไม่ค่อยอยากอยู่เนาะ แต่ที่อยู่ทุกวันนี้ก็ต้องดูแลแกนะครับเราไม่มีคนดูแลนะ
เมื่อก่อนน้องๆช่วยดูแลใช่ไหม
ใช่มีน้องมีเมียคอยดูอยู่ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังชื่นใจนะครับถ้ามี ปกติครับตั้งแต่ 7 โมงเช้านะเขาก็จะให้อาหารอะไรเสร็จก็จะมีการเช็ดตัวจับพลิกนะครับแล้วก็เช็ดข้างหลังทำแผลกด ทับข้างหลังนะครับเรียบร้อยนะครับ นั่นนี่มาทีนี้ก็ฟันจะลำบากหน่อยครับ จะยากไปเสียทุกอย่างนะครับ
แล้วทีนี้คิดต่อไปว่าต่อไปนี้เราจะยังไงต่อ
ต่อไปก็ต้องวันต่อวันนะครับเราคงจะคิดมากไม่ได้นะครับก็คิดวันต่อวันว่าอยู่ให้ได้ครับพยายามอยู่ให้ได้นะครับอยู่ให้ได้ ก็เมื่อคืนก็ไม่ได้หลับพอหลับก็จะเห็นภาพเขานะครับก็เอารูปไปนอนกอดนะครับและยิ่งทางมูลนิธิโทรมาแจ้งเมื่อเช้านะครับว่าเมื่อคืนก็ ทางนู้นก็ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงนะครับผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่านั่งร้องไห้กันทั้งคืนนะครับมีเสียงร้องไห้กันทั้งคืนที่นู้นก็วันนี้ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเข้าไปนะครับจะเข้าไปไหว้ตั้งหน่อยนะครับ
จะได้คิดหายคิดถึงเนาะ
ครับผม
ไปก็เห็นหน่อยเขาคงอยากกลับบ้าน
ครับใช่ครับจะเป็นอย่างนั้นครับ
การถึงความคืบหน้านิดนึงครับ
ความคืบหน้าก็ไม่มี แทบจะไม่มีอะไรคืบหน้านะครับเพราะว่าทาง ฝ่ายคู่กรณีหรือว่าตำรวจอะไรก็ไม่ได้ติดต่อมาเลยนะครับก็น่าจะไปวันที่ 8กันทีเดียวนะครับ ส่วน ความคืบหน้าที่ว่าเอกสารอะไรของพรบกลางที่มารับไปนะครับก็รับไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ให้เอกสารไปทุกอย่างแล้วก็รอจ่ายเงินให้ครบทุกอย่างนะครับนะ ฝั่งคู่กรณีนะครับก็ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามนะครับมีแต่พี่สะใภ้คอยบอกนะครับว่า ออกข่าวมาว่า จะไม่ให้25 ล้านอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะปกติผมก็ที่เรียกไปก็ปกติผมก็ไม่ได้จะอยากจะได้เงินมาเท่าไหร่นะครับกับชีวิตลูกเมียผมนะครับผมว่าเอาลูกเมียผมกลับมาดีกว่านะครับส่วนไอ้เงินนะพี่เอาไปผมไม่สนใจหรอกนะครับนะฮะแต่ในเมื่อลูกเมียผมเสียไปแล้วก็อยากให้ทางท่านผู้ฝ่ายกรณีนะครับก็รับผิดชอบหน่อยนะครับเห็นใจผมมากนะครับไม่ใช่ว่าชนคนเป็นผักเป็นปลาแล้วไม่สนใจอะไรเลยนะครับนะฮะแล้วก็ผมก็อยากให้เคสของผมก็ไม่อยากให้มีเคสต่อไปกันแล้วนะครับนะฮะตรงนี้ ก็อยากให้ประชาชนทุกคนรับทราบนะครับเพราะมันผมสูญเสียไปมันเยอะแทนที่จะรับได้นะครับถ้าว่า เหลือไว้ผมมั่งสักคนหนึ่งอย่างนี้พอยังได้นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่เหลือใครให้เราเห็นเลยนะครับ นะฮะไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้นะครับและจะอยู่ลำบากนะครับผมคิดว่าผมจะอยู่ลำบากนะฮะ
แม่ก็ต้องดูแลเนาะ
แม่ก็ต้องดูแลครับพอเห็นแม่แล้วก็ ปกติเราเห็นหน้าแม่แล้วก็จะเห็นหน้าสามคนนะครับ นะฮะนี่ต่อไปนี่คงไม่ได้เห็นไม่อะไรจะหลับจะนอนนี่คงจะยากนะครับแต่ชีวิตลำบากนะครับ
ค่ะพี่ใหญ่ เหมือนแล้วเพราะว่าจะเป็น
ลูก2 ชั่วโมง
แผลแล้วอย่างนี้เวลาพี่ไปทำงานใครดูแลคะ
ใช่ข้างหลัง ก็เดี๋ยวพี่สาวน่าจะสละมาครับช่วงแรกๆกันนะครับเพราะว่าแกก็มีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วลูกก็เพิ่งจะอยู่ม.4
ต้อง
เท่านั้นเองนะฮะ อยู่ที่กรุงเทพก็เดินทาง
ตอนนี้พี่ก็ต้องเหมือนอยู่กับแม่สองคน
ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องคุยกับพี่สาวอีกทีนึงว่าพี่สาวจะมาช่วยดูแลได้ยังไงนะครับแต่ถ้าไปจ้างเขาคงไม่ไหวครับเพราะว่าดูแล้วเดือนเดือนนึงถ้าคุยกับทางศูนย์เขาเอาประมาณ
ใช่ไหม
20,000 หรือ 22,000 ต่อเดือนนะครับ
ต่อเดือนเลยเหรอคะ
ใช่ครับนะฮะคงไม่ไหวตรงนั้นนะครับ
หน่อย อืม อืม โอเค
เนี่ยตอนต่อธูปตอนจุดธูปไม่ให้ดับไม่ให้ดับ
อืม
พอธูปนี่แหละถึงอยู่ไม่นั้นไม่อยู่
ครับ อืม
คืออยู่ตรงนี้เพราะมันมีธูปอยู่ถ้าธูปหมดเนี่ยมันไม่อยู่ไงไฟ
อืมอืม
คือเราต้อง standby ธูปตรงนี้ต้องอยู่ตลอด
ครับ
เหมือนกับเราต้อง stand